ปากแล้วหมดแล้วหรือข้าวอ่ะ
ยัง
ยัง เอาข้าวเพิ่มไหม
ไม่เพิ่มแล้วจะไม่หมด
อืม เลี้ยงไงนะ
เลี้ยงไม่ได้แล้ว
เลี้ยงไม่ได้ฉันเลี้ยงได้ สบายมากยาย
อืม
อืม จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
ทำไมมันยักกินน้อง
รอให้ยายอิ่มก่อน หรือเกิดหรือเกิดยายไม่อิ่มขึ้นมาข้าวหมดหม้อ
อืม
เยอะๆไปหน่อยเนี่ยเนี่ยบอกจะกินไม่หมด
เยอะมากครับ
ไม่มากไม่มากน้อยๆฟักทองยังมีนะกินชิ้นฟักทองให้หมดเลยนะจะหมดเลยเห็นไหมล่ะ
อืม
เราสองคนเรามีความสุขยาย
อืม
เขาบอกฉันน่ะสวยเหมือนยาย
<laughs>
ไปกับข้าวเพิ่มอีกสิ
ทำไม่ค่อยเป็น
ใครอะ
คนที่ทำมันอ่ะ
เหรอไม่เหมือนยาย
อืม
กินเก่งคุณยายอะ
อืม
ตักกับข้าวบางทีเธอ เอาหมูอีกไหม
นะ
หมู หมูย่าง
อย่าเอามามากก็
นี่นี่เอาน้ำแกงลาดลาดเข้าไปเนี่ยเออ น้ำแกงลาดลาดเข้าไป
ถ้ากินไม่หมด
ไม่หมดก็โดนจับเอง
อืม
ถ้ากินไม่หมดก็จับส่งตำรวจ
อืม
คนแก่กินข้าวไม่หมด นั่น ทานเยอะๆนะคะคุณยายกับข้าวน่าอร่อยทุกอย่างเลยค่ะ
อืม
เออ
ข้าว
นั่นแหละเยอะๆกินเยอะๆอืม
กินไม่หมดเลย
เอ๊ะ
กินไม่หมดเลย
ไม่หมดก็ไม่ว่าอะไรอะกินกินเข้าไปเถอะ กินเข้าไปก่อนเถอะยังไม่ทันกินเลย แกกินเข้าไปก่อนเถอะกับข้าวนะ เอะอะก็บ่นแล้ว ตักมันจะมาละเลยเหรอ อ้าวนี่น้ำแกงนี่เนี่ยอร่อย น้ำแกงผัดฟักทองเนี่ย ฟักทองผัดกะปิ ยายเคยผัดให้ฉันกินน่ะ
อืม
ใส่กะปิใช่ไหม ฉันก็เลยต้องผัดให้ยายกินแบบนี้มั่ง
ต้องใส่กะปิ
ฮะ
ต้องใส่กะปิ
ต้องใส่กะปิใช่ไหม
อืม
ทำไมใส่กะปิอะ
ไม่ใส่กะปิไม่เยอะ
ไม่ดีไม่อร่อย
ไม่หอม
ไม่หอมอืม ฉันก็ผัดเอาอย่างยายอะที่
อืม
เก่งไหมท่านนะ
อืม
เนาะ
หรือ
เก่งเก่งเหมือนใคร
ก็มันแม่มัน
เหรอ
อืม
ไม่เก่งเหมือนยายเหรอ
มันทำกับข้าวเหมือนแม่มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหนชิ้นหยิบให้ อืม
แม่มันทำกับข้าวเก่ง
เหรอ
อืม
ไม่จริงอะ เหมือนยาย เคี้ยวไหวไหมหมูย่าง
มากินอย่างเงี้ย
ฮะ
มากินนะ
โอ้ไม่กินอะให้ยายกินก่อนนะ อืม นี่เป็นฟักทองอ่อนเนี่ยฉันเอาหอมแดงนะคุณ หอมหัวแดงเนี่ยโขลกกับกะปิแล้วก็เจียวให้เหลืองหอมก่อน แล้วก็เติมน้ำไปหน่อยใส่ฟักทองไป แล้วไม่ต้องไปเติมอะไรมากแล้วกะปิก็ออกเค็มแล้วคุณ อืม หอมอร่อยลองผัดดิ พอสมัยก่อนนะเนาะ ไม่มีน้ำมันหอยไม่มีซอสมีซีอิ๊วขาวอะไรกันแล้วในครัวก็กะปิปลาร้าขอให้มีกะปิปลาร้ามีน้ำปลาโอ้ยมีตังซื้อกะปิไว้กินนี่ก็ดีนักหนาแล้ว ใช่ไหมยาย
อืม
บางทีกะปิก็ไม่มีซ้ำไปซื้อกะปิบาทนึง เดี๋ยวนี้เครื่องปรุงสารพัด ซอสนั่นซอสนี่เออ
เมื่อก่อน ไม่มีกะปิต้องเล่นปลาร้า
เป็นปลาร้าใช่ไหมเออปลาร้ามั่งกะปิมั่งไป ขอให้มีน้ำปลามีเกลือในครัว อืม อืมกะปิน้ำปลาน้ำตาลใช่ไหมในครัวเราเนาะ
อืม อืม
เดี๋ยวนี้โอ้โหสารพัด <laughs> ได้ฟักทองแก่ก็ได้เนาะได้ฟักทองแก่ก็ดีผัดไปเถอะ อีนี้ฉันมีฟักทองอ่อนไงฉันก็เอาฟักทองอ่อน
ท้องอ่อนไม่ดีหรอก
ไม่ดีกับที่กินน่ะดีไหมน่ะ ฮะ
ก็ดี
ก็ดีอ้าว
มันไม่อ่อนนะสิมันแก่เนี่ย
ฮะฟักทองอ่อน
อืม
ดีก็ไม่มีกินหน่อย
อืม
เขาให้มาเขาให้ฟักทองอ่อนมา
มันไม่กินหรือเปล่าอ่ะ
ฮะ
ไม่กิน
ไม่กล้ากินพร้อมคนโต
อืม
กินพร้อมคนโตได้เหรอ
ได้
ได้อือหือ